โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนในระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 230 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 19 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะ ภายในปี 2566 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะ เป็นโรงเรียนสมบูรณ์แบบในการจัดการศึกษา เพื่อสร้างความเป็นพลเมืองดี อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และเป็นต้นแบบสื่อมวลชนศึกษา ปัจจุบันมีนางสายสุนีดวงเกตเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะ และนายอัศวิน สิทธิประภา เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน การนิเทศ ติดตามและประเมินผลของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะ โดยใช้รูปแบบ TR99 Model ดังนี้ T Teamwork ทำงานเป็นทีม R Result ผลสำเร็จ 9 กระบวนการนิเทศ 9 ขั้นตอน 9 ประเด็นการนิเทศ 9 ประเด็น Teamwork การสร้างทีม เป็นการรวมกลุ่มของผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะ เพื่อทำงานร่วมกันและส่งเสริม สนับสนุนกัน โดยมีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ร่วมกัน กระบวนการนิเทศ 9 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา ความต้องการและแนวทางในการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครู ขั้นตอนที่ 2 วางแผนการนิเทศ โดยมีการประชุมผู้บริหารและคณะครู เพื่อจัดตั้งโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน ขั้นตอนที่ 3 จัดทำโครงการ การพัฒนา รูปแบบการนิเทศ ติดตามและประเมินผล โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะ โดยใช้ TR99 Model โดยใช้กระบวนการ AAR เพื่อทบทวนผล การจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ 4 สร้างสื่อและเครื่องมือนิเทศ โดยมีเครื่องมือในการนิเทศประกอบด้วย แบบสอบถามครอบคลุมทั้งหมด 9 ประเด็นในการนิเทศ ขั้นตอนที่ 5 กำหนดปฏิทินในการนิเทศของผู้บริหารและทีมเพื่อนครู ขั้นตอนที่ 6 ปฏิบัติการนิเทศโดยผู้บริหารและโดยทีมเพื่อนครู เข้าสังเกตการสอน สัมภาษณ์ครูและนักเรียน ให้คำปรึกษาและเสนอแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ขั้นตอนที่ 7 สะท้อนผลการนิเทศ ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้วยกระบวนการ PLC ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศจะเห็นถึงปัญหาที่เกิดจากการจัดการสอน ขั้นตอนที่ 8 ประเมินผล โดยใช้กระบวนการ PLC โดยการนำผลการสะท้อนความคิดจากผู้รับการนิเทศและผู้นิเทศ มาเป็นประเด็นสนทนาในวง PLC ร่วมแลกเปลี่ยน เสนอแนวทาง และให้คำปรึกษาร่วมกัน ทั้งนี้ต้องมีการประเมิน 3 ประเด็นคือ 1. การบรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ 2. การใช้เครื่องมือวัดและการประเมินผู้เรียนใกล้เคียงกับการทดสอบจริง 3. การสรุปผลการประเมินพัฒนาการของผู้เรียน ขั้นตอนที่ 9 นำผลไปปรับปรุงแก้ไข หลังจากจบกิจกรรมการประเมินผล ผู้รับการนิเทศทำการวิเคราะห์และสะท้อนผลการดำเนินงานของตนเอง โดยใช้กระบวนการ AAR เพื่อทบทวนการจัดการเรียนการสอน ประเด็นการนิเทศ 9 ประเด็น คือ ประเด็นที่ 1 การสอนตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา ประกอบด้วย 5 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรอาหารท้องถิ่น หลักสูตรสื่อมวลชน หลักสูตรพลเมืองดี และหลักสูตรทักษะการคิด ประเด็นที่ 2 การเตรียมการสอน ครูผู้สอนมีการกำหนดกิจกรรมต่างๆ ก่อนที่จะเริ่มดำเนินการสอน ประเด็นที่ 3 การนำเข้าสู่บทเรียน ครูมีการจัดกิจกรรมก่อนที่จะเริ่มทำการเรียนการสอนในเนื้อหาวิชา เพื่อให้นักเรียนทราบว่ากำลังเรียนเกี่ยวกับอะไร ประเด็นที่ 4 การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูมีการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ประเด็นที่ 5 ทักษะการเรียนรู้ยุคใหม่ New Normal ครูมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มทักษะให้กับนักเรียนในยุคใหม่ ประเด็นที่ 6 บรรยากาศในห้องเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน เพื่อช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่ 7 เอาใจใส่ดูแลผู้เรียนทั่วถึง ครูมีการเอาใจใส่นักเรียนทุกคนด้วยความรัก ความเมตตา และให้การช่วยเหลือได้อย่างเท่าเทียมกัน ประเด็นที่ 8 สื่อ แหล่งเรียนรู้ ครูมีการใช้สื่อและแหล่งการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้จากสิ่งที่เป็นรูปธรรม ได้รับประสบการณ์ตรง ประเด็นที่ 9 การวัดและการประเมินผล ครูมีการออกแบบเครื่องมือวัด และประเมินผลตามวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน Result ผลสำเร็จ ด้านการบริหารจัดการ 1. โรงเรียนได้รูปแบบการนิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนสำหรับใช้ในการนิเทศ จัดการเรียนการสอนให้เกิดคุณภาพในการจัดการศึกษา 2. โรงเรียนได้พัฒนาครูผู้สอนโดยกระบวนการชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ซึ่งเป็นการพัฒนาโดยความร่วมมือของครูและบุคลากรทุกคน 3. โรงเรียนสามารถแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนวิถีใหม่ New Normal ให้กับนักเรียนได้ โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ด้านการจัดการเรียนการสอน ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ 1. ครูทุกคนศึกษาและวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำข้อมูลสารสนเทศมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน 2. ครูมีการพัฒนาเทคนิคการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning โดยคิดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ ที่น่าสนใจ 3. ครูได้พัฒนาทักษะและแนวคิดการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน PBL ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์โควิด-19 4. เกิดกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ผู้บริหารและคณะครูได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 1. ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตรโดยหาความสัมพันธ์ของเนื้อหากับพฤติกรรมที่ต้องการให้เกิดกับนักเรียน เพื่อนำไปสู่จุดหมายปลายทางของแต่ละวิชา 2. ครูให้เวลานักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ทำงานเป็นกลุ่ม อภิปราย และนำเสนองานด้วยวิธีที่เหมาะสม และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษาอย่างเปิดกว้าง 3. ครูให้เวลานักเรียนได้คิด ได้ตอบปัญหา แก้ไขปัญหา ได้สะท้อนความรู้ความเข้าใจในวิชาที่เรียน และได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ครูทุกคนมีการผลิตสื่อที่หลากหลาย และนำสื่อนวัตกรรมที่ผลิตขึ้น ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลายแต่ละวิชา การวัดผลและการประเมินผล 1. ครูมีรูปแบบการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา 2. ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน ด้วยวิธีการและเครื่องมือประเมินที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดของรายวิชาที่สอน 3. ครูตรวจสอบความรู้พื้นฐานของนักเรียนก่อนเริ่มเรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ และประเมินผลเมื่อจบแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยการบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ 4. ครูตัดสินผลการเรียนของนักเรียนตามระเบียบที่สถานศึกษากำหนด ใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งหรือหลายชิ้นงานที่สะท้อนพัฒนาการของนักเรียน ด้านคุณภาพผู้เรียน 1. นักเรียนสามารถค้นพบและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล 2. ได้พัฒนาทักษะชีวิตวิถีใหม่ New Normal อย่างรวดเร็ว เนื่องจากต้องใช้เพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตในยุคปัจจุบัน 3. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาพระดับดีขึ้นไปร้อยละ 70 ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามจุดเน้นของหลักสูตรสถานศึกษา